อีกช็อตหนึ่งนะคะ นี่คือสถานที่น้ำตกตาดโตนนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็ รู้สึกว่าจะตื่นเต้นน่าดูแต่คุณแม่ก็มี หวาดเสียวอยู่นิดนึงไม่ค่อยจะกล้าพาลูก ลงเล่นสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าตัวเองก็ยังไม่รู้ใจที่ว่า สถานน้ำตรงไหนนะคะ ว่ามันจะลึกจะ ตื้นนะคะ เราก็ไม่กล้าหรอกค่ะ อันนี้คืออยู่ บนน้ำตกนะคะ บนน้ำตกตาดโตนนะคะ อันนี้มันคือสถานที่นิตาถ่ายทำ ที่อยู่ข้างล่างนะคะ ก็สวยงาม สวยงามหลาย สวยงามหลายจ้าสวยงามหลาย นี่ได้มีโอกาส มาเล่น อาบไหมล่ะดอมอาบน้ำไหมลูก นี่ถอดอาบตรงนี้ไหมเนี่ย ยืนตรงนี้เนี่ยได้นี่ เอาเปล่า นี่เห็นไหม บัวสวยงามจ้ะ ผู้ใดอยากมาเที่ยวมาเล่นกับม้าได้เด้อจ้ะม้าได้ม้าได้ พาลูกพาหลาน พาครอบครัวมาเล่นนะคะมันเป็นสถานที่แมงปอได้เนี่ยค่ะ แมงปอบินเต็มเลยแต่ว่า ทุกคนอาจสิบ่เหลียวเห็นเนาะแต่ว่ามันตัวน้อยนะแต่ว่าบินเต็มเลยเนี่ยแมงปอ บินหลายคักจ้ะมัน นะคะ งามไหมคะ สวยไหมคะย่าปา สวยไหมคะลูก ย่าปาสวยไหมคะ ยิ้มหน่อยจะเดินมาหาแม่ทำไมล่ะไปยิ้มกับพี่ดอมหน่อยเร็วๆ ไปยิ้มกับพี่ดอมหน่อยนะคะ หลังจาก จบนาทีนี้นิตาก็จะเอาให้ได้สัก3 นาทีก่อน แล้วนิตาก็จะ ขอถ่ายให้ลูกนะคะ ดูลูกตื่นเต้นค่ะ ลูกตื่นเต้นกับการเล่นน้ำย่าฟ้าตื่นเต้นไหมลูก ฮะ เอ้ยตื่นเต้นไหมคะ นี่ ตื่นเต้นไหมมดกัดตาลูกสาวเมื่อคืนนี่ตาตูบตาบวม <laughs> มดกัดตาลูกสาว คุณพี่สาครอยู่ไหนแล้วนะอยู่ข้างล่างแล้วนะคะ นี่ตาได้นั่งได้นี่ค่ะเมียหลายทั้งอุ้มลูกทั้งยาง เฮ็ดคลิปจ้ะนี่ ผู้ใดเว้าไปน้ำมีเสียงสายน้ำไปน้ำจังเสียนะคะมันก็เป็นบรรยากาศดีนะคะ หาซื้อตอนกลางวันเขาก็จะมีของขายนะคะ คนแต่ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่าเขาจะให้เอาของขึ้นมาทานหรือเปล่านะคะ เพราะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว แต่ก็น่าจะให้เอามาทานเพราะเห็นถังขยะอยู่เต็มเป็น จุดเป็นจุดนะคะ น่าจะเอามาทานเนี่ยซื้อมาแล้วก็พากันมานั่ง ถ้าตอนกลางวันคนเที่ยวก็อาจจะเยอะหน่อย แต่อันนี้มันเป็นตอนเวลาเย็นแล้วนะคะ เป็นเวลากี่โมงไม่รู้เนี่ยเขาก็ลงกลับบ้านกันหมดแล้วค่ะตะกี้เดินมาก็ เดินสวนทางกับหลาย ๆ คนนะคะเขากลับบ้านกันแล้วตัวเองมาปิดงานจ้ะทุกคนมาปิดงาน มาปิดงานนะคะ มาปิด <laughs> มาปิดสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ แต่จำกัดเวลาขึ้นแล้วค่ะ แต่ ถ้าเราจะเย็นลงก็ได้นะคะ ถือว่าได้นะคะเดี๋ยวนี้ตาจะเดินยืนให้หน่อยนึงนะคะ อ๋อ